ขึ้นมาดู เจ้านกเขา ที่เป็นมาทำรัง ที่มะม่วง น้ำดอกไม้ข้างบ้านนี่นะครับ ร่มเงาร่มรื่น เพิ่นเลยมาทำรัง เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเด้อ ขอดูหน่อย เอาอาหารมาให้เพิ่นด้วย นี่เด้ออาหารเด้อ เป็นกล้วยนะครับ กล้วยเดี๋ยวห้อยไว้นี้ ห้อยไว้พื้นที่นี้ ห้อยไว้ตรงไหนดี ห้อยไว้ตรงนี้ดีกว่า นกก็กินได้ นกตัวอื่นก็กินได้ ห้อยไว้นี่เลย ห้อยไว้นี่เลย ห้อยตรงนี้ห้อยไว้ตรงนี้ ห้อยไว้ตรงนี้ นกตัวอื่นก็กินได้ นกเขา เจ้านกเขา เขา <laughs> เข้ามาดู อยู่ทะลุอยู่แท้ เข้ามาดูเจ้าไข่ อยู่ทะลุ อยู่เลยอยู่เลย ไม่เป็นไร อยู่ไป